สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปจัดอันดับตัวละครใน Milk Choco Part หนึ่ง ก็ลิงก์อยู่ใน description นะครับ แนะนำให้ดูคลิป Part หนึ่งก่อนนะครับ เพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยจะมีการ spoil การจัดอันดับของตัวละครเจ็ดตัวแรกอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยดูมาแล้วก็มาต่อกันเลยนะครับ ก็เนื้อหาตัวละครทั้งหมดในคลิปนี้จะเป็น patch หนึ่งจุดสองหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ก็เป็น patch ที่ปลั๊กเนี่ยออกมาใหม่ๆเลยนะครับ ก็สำหรับคนดูที่ดูในอนาคตเนี่ยที่เขาได้มีการอัปเดต patch เพิ่มไปอีกแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยไม่ตรงนะครับ เพราะว่าอาจจะมีการปรับเลือดปรับความสามารถของตัวละครอื่นไปอีก จะเป็นยังไงนั้นก็ไปรับชมได้เลยครับผม ก็ตอนนี้เนี่ยผมเป็นร้อนในอยู่นะ เพราะว่าชอบกินของทอดด้วยแหละ ก็เลยเป็นร้อนในบ่อยเลย แต่ว่าผมเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องทำคลิปตอนนี้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเปิดเทอมแล้วก็ต้องเรียนออนไลน์แล้ว เดี๋ยวก็จะไม่มีเวลาทำคลิปเหมือนเดิม ก็เลยต้องทำเลย ก็บางคำบางทีเนี่ยผมอาจจะสะกดคำไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ เข้าใจนะ เพราะว่าบางทีเวลาออกเสียงแล้วมันเจ็บแผล แต่ผมเนี่ยก็จะพยายามออกเสียงให้ชัดที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ โดยการจัดอันดับครั้งนี้เนี่ยเป็นการจัดอันดับจากความคิดเห็นของผม ที่ผมเนี่ยได้มาจากประสบการณ์ในการเล่นเกมนี้นะ แล้วก็ไม่ต้องมาบอกผมนะว่า เฮ้ยพี่ผมเล่นตัวเนี้ยแล้วมันเจ๋งมากๆเลยนะ เฮ้ยพี่ถ้าเกิดว่ามันชำนาญมันก็เก่งนะ พี่กากเองเปล่า ถ้าเกิดว่ามันเล่นเป็นเนี่ยก็มันก็เก่งนะ คือผมเนี่ยสรุปข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะ ว่าถ้าเกิดว่าเก่งหรือว่าไม่เก่งเนี่ยเฉลี่ยออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง ตัวนั้นเนี่ยมันเล่นยากไหม แล้วก็ถ้าเกิดว่าชำนาญเนี่ยมันจะความสามารถสูงสุดเนี่ยอยู่เท่าไหน ตัวแรกของคลิปนี้คือ Invisible Invisible เนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่แรงให้ยากอยู่ เพราะว่าตัวมันเนี่ย skill โดยรวมถือว่าเก่งมากนะ แต่ว่ามันแพ้ทางตัวบางตัวเช่น Recon Carlock แล้วก็ Plug skill ของมันคือการล่องหน ซึ่งระหว่างล่องหนเนี่ยเราก็ยังเห็นรอยเท้าอยู่นะ แต่ว่าสามารถใช้ bug การสลับปืนได้ ถ้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มดูในคลิปนี้ได้นะ ถ้าเราสลับปืนไปเดินไปเนี่ย เราจะไม่ทิ้งรอยเท้าไว้นะ ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยก็ทำให้ Invisible เนี่ยดีขึ้นมาหน่อย เพราะว่าเดินแบบมีรอยเท้าเนี่ย ถ้าเกิดศัตรูเนี่ยเขาตาดีหน่อยเนี่ยเขาก็จะเห็นแล้วก็ไหวตัวทันนะ ถ้ายังไม่นับเรื่องการแพ้ทางเนี่ย Invisible เนี่ย skill ดีมากเลยนะ ล่องหนแล้ว เราจะเป็นลูกซองก็ได้ก็ยิงไปยืนใกล้ๆอัดลูกซองทีเดียวตาย หรือไม่ก็อัดลูกซองบวกกับปืนพกก็น่าจะตาย หรือไม่ก็ใช้ปืนกลเนี่ยยิงรัวๆก็ได้นะ สามารถ burst damage ได้รวดเร็วมาก แต่ว่ามันแพ้ทาง Recon Puck แล้วก็ Carlock ปัญหาของมันคือถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยเห็นว่าทีมเรามี Invisible เนี่ย ถ้าคนใดคนหนึ่งตายก็สามารถหยิบตัวพวกนั้นมาตอบสนองได้ทันที แต่ว่าการที่พวกเขาเนี่ยหยิบตัวนั้นมาเนี่ย เราเนี่ยต้องเป็นฝ่ายโยก Invisible ออกไปเล่นตัวอื่นนะ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีปัญหากับการที่เราเปลี่ยนไปเล่นตัวอื่น เพราะว่าไอตัวพวกนั้นเนี่ยมันก็เก่งถึงแม้ว่าจะไม่ได้เอามาเจอ Invisible โดยตรงก็เถอะ มันทำให้ Invisible เนี่ยเล่นยากขึ้นมากๆเลยนะ ระหว่างที่ล่องหนอยู่เนี่ย ถ้าเกิดว่า Recon กด skill ก็โดนมองเห็นเลย แล้วก็ต้องไม่เข้าใกล้ระยะยิงของกบ ซึ่งระยะยิงของกบเนี่ยเขาสามารถโซนจุดที่เพื่อนเราเนี่ยอยู่ได้ทำให้เราเล่นลำบากขึ้นเยอะ ปลั๊กก็เหมือนกัน เราไม่สามารถดักฆ่าปลั๊กได้เลย เพราะว่าโดรนของปลั๊กเนี่ยติดตามไปตลอด ดังนั้น skill ของ Invisible เนี่ยดีมากๆ ถ้าไม่เจอตัวพวกนั้น แล้วก็จะอ่อนลงเยอะมาก ถ้าเกิดว่าเจอตัวพวกนั้น จบเรื่อง skill มาที่ค่า stat ค่า stat ของ Invisible เนี่ยถือว่ากลางๆค่อนไปด้านต่ำนะ แค่ค่อนไปนะ มันถืออยู่ในตระกูลตัวบาง แล้วก็เป็นตัวบางที่บางมากๆเลยนะ บางเฉียบเลย แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยมันควรจะเยอะกว่านี้นะผมว่า แต่ว่าเขาดันให้ค่ากระโดดสูงมาแทน ซึ่งผมมีความรู้สึกว่าการกระโดดสูงเนี่ยสำคัญน้อยกว่าการวิ่งเร็วนะ ถ้าให้จัดอันดับค่า stat เนี่ยผมจะให้เลือดที่หนึ่ง วิ่งเร็วที่สอง กระโดดที่สาม แล้วก็ปาระเบิดที่สี่ ซึ่งบางตัวเนี่ยเขาเนี่ยเลือดมากกว่า Invisible แต่ว่าวิ่งเร็วเท่า Invisible อะไรประมาณนั้น ดังนั้นเนี่ยผมว่าผมจะให้ Invisible เนี่ยอยู่ Tier B นะ เพราะว่านับจาก skill เนี่ย skill ดีมากๆ ถ้าเกิดว่าไม่เจอตัวพวกนั้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าเจอตัวพวกนั้นเนี่ยก็ถือว่าเราเนี่ยควรที่จะโยกตัวหนีเลย ต่อไปนั่นก็คือ Hook Hook เนี่ยถือว่า skill เนี่ยถ้าเกิดว่าใช้ได้ถูกจังหวะแบบว่าจังหวะเข้าให้มากๆเนี่ยจะมีประโยชน์มากนะ แต่ว่าส่วนมากเนี่ยจังหวะมันจะไม่เอื้ออำนวยให้กับ skill ของ Hook เงื่อนไขอย่างแรกคือระยะเนี่ยต้องไม่ไกลเกินไป เพราะว่าระยะไกลเกินไปเนี่ย skill ของ Hook มันจะไม่ทำงานให้นะ ถ้าใครเล่น Hook น่าจะรู้อยู่นะ ระยะไกลไปเนี่ยถึงจะเป้าไปอยู่เนี่ยมันก็จะมีกากบาทขึ้นมาตรงกลาง สองคือระหว่างทางเนี่ยไม่มีสิ่งกีดขวางถึงจะใช้ประสิทธิภาพได้สูงสุด ซึ่ง map ในเกมนี้เนี่ยมันมีสิ่งกีดขวางเยอะมากนะ และตัวละครส่วนมากเนี่ยเขาจะอยู่ใกล้สิ่งกีดขวางนะ ไม่ว่าเขาจะดักฆ่าด้วยอาวุธระยะประชิด ลูกซอง หรือไม่ก็ดักยิงด้วย sniper ไม่ก็กลอ่ะ เงื่อนไขที่สาม ไม่อยู่ใกล้เกินไป เพราะว่าถ้าอยู่ใกล้เกินไปเนี่ยสิ่งที่ทำได้ก็คือดึงนิดเดียวแล้วเขาก็หลุดจาก Hook แล้ว แล้วก็กลับมาสู้ได้ตามปกติ แต่ว่าถ้าเกิดว่าการใช้ skill รอบนั้นเนี่ยดันพ้นเงื่อนไขสามรอบนี้เนี่ย จะถือว่า skill ของมันเนี่ยน่ากลัวมากนะ เพราะว่าการดึงยาวมาเนี่ย และเราอาจยิงได้เนี่ยถือว่าเหมือนกับได้ฆ่าตัวหนึ่งฟรีๆเลย แต่ว่าก็ต้องระวังด้วยนะ เพราะว่าระหว่างดึงเนี่ยถ้าเราเดินเข้าไปในเป้ายิงของศัตรูเนี่ยศัตรูยังสามารถยิงเราได้อยู่นะ ถึงแม้ว่าจะโดนดึงอยู่ แล้วก็ skill ของมันก็เหมือนกับ Launcher ครับ นั่นก็คือว่าเราไม่ได้ใช้ skill ฟรีๆ อย่างเช่น Hook เนี่ย ถ้าเราใช้ skill เนี่ย แทนที่เราจะได้ยิงหนึ่งนัดเนี่ย ก็กลายเป็นใช้ skill แทน เพราะว่าการใช้ skill เราก็ต้องเอาเป้าไปโดนศัตรูอยู่แล้ว ก็คือเอากระสุนหนึ่งนัดแลกกับ skill หนึ่งครั้ง ซึ่งไอ้ skill หนึ่งครั้งเนี่ย มันก็ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่บอกเมื่อกี้นะ ดังนั้น skill นี่ถือว่าหาจังหวะใช้ยากมาก แต่ว่าถ้าใช้ในจังหวะที่ดี ก็ถือว่า skill ดี ส่วน stat ของ Bomber เนี่ยถือว่า stat เนี่ย แย่กว่า Bomber และโดยรวมเนี่ยถือว่า stat เนี่ยกลางๆค่อนไปด้านต่ำเหมือน Invisible เพราะว่า Hook เนี่ยเลือดน้อยกว่า Bomber เยอะเลย ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย จำไม่ได้อะประมาณนั้นแหละ แล้วก็ได้ความเร็วเคลื่อนที่มามากกว่า Bomber นิดหน่อย แล้วก็ได้เคว้งระเบิดใกล้กว่า กระโดดสูงกว่านิดหน่อย ซึ่งผมว่าไม่คุ้มนะ ดังนั้น stat ก็ถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานเล็กน้อยนะ แค่เล็กน้อย ผมว่า Hook เนี่ยน่าจะไปอยู่ tier C นะ ด้วยความที่ skill ของมันเนี่ยหาจังหวะใช้ยากมากนะ ผมก็เลยให้มันอยู่ tier C นะ ผมว่าพอๆกับ Shield แหละ อาจจะดีกว่า Shield นิดหน่อยนะ นิดหน่อย แต่ว่าไม่มีทางที่จะเก่งสู้ Bomber ได้หรอก แล้วก็ไม่น่าเก่งสู้ Ghost ได้ผมว่า tier C เนี่ยตรงที่สุดแล้ว ก็เซตตัวละครที่มาพร้อมกันราคา แปดร้อยแปดสิบ ก็จบแล้วนะ ต่อไปคือเซตที่มาพร้อมกันสองตัว ตัวแรกก็คือ Desperado ก็ skill ของ Desperado เนี่ยเป็นการชักปืนออกมาแล้วก็จะยิงศัตรูที่อยู่บริเวณนั้นนะ ผมว่าผมจะไม่อธิบายเยอะดีกว่าเดี๋ยวมันยาวเกินไป skill ของมันเนี่ยทำ damage ได้ทีเดียวตายนะทุกตัว ถ้าเกิดว่า Iron กด skill ดูเนี่ยจะโดน damage หนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งผมไม่รู้ว่าตอนนี้ปรับไปอย่างนะ ยังไม่ได้ทดสอบอยู่เหมือนกัน แต่ว่าสมัยก่อนคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ shield เนี่ยจะกัน damage ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วน Assault เนี่ยกัน damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่พอที่จะ รอดได้นะ ก็โดนแล้วตายเหมือนเดิม ซึ่งข้อเสียของ skill คือเราปล่อยให้ศัตรูเนี่ยตอบสนองได้นะ ถ้าศัตรูเนี่ยเดินไปหลบหลังกำแพงก็จะรอดจาก skill นี้ แต่มันก็มีศัตรูบางประเภทเหมือนกันที่จะไม่รอด เช่นเราใช้ตอนที่ศัตรูยิงอยู่ อ่ามที่กว้างๆโล่งๆนะครับ ก็จะหลบไม่ได้นะ นอกจากศัตรูเนี่ยจะต้อง burst เราตายระหว่างเราชักปืน แต่ว่าถ้าเป็น snipe อยู่ที่โล่งเนี่ยก็สบายเลยแหละครับ แต่ว่า snipe เนี่ยเขาก็ไม่อยู่ที่โล่งกันหรอกส่วนใหญ่ อาจจะมีบ้างแต่ว่าส่วนมากจะไม่นะ ก็ skill เนี่ยถือว่ากลางๆนะสรุปไปแล้ว ต่อมามาต่อกันที่ stat stat ของ Desperado เนี่ยเท่ากับ Hook เลยนะ เลือดเท่ากัน เกราะเท่ากัน โหลดเกราะเท่ากัน แล้วก็กระโดดต่ำกว่า Hook นิดนึง แล้วก็วิ่งเร็วน้อยกว่า Hook เนี่ยนิดเดียวนะ แล้วก็เครื่องระเบิด <laughs> ใกล้กว่า Hook นิดนึงนะ ก็คือว่าต่างกันนิดเดียวจริงๆ ผมว่า Desperado เนี่ยควรที่จะไปอยู่ tier B นะ skill ถือว่ากลางๆครับผม ตัวต่อมาคือ Meerkat Meerkat เนี่ยถือว่าเป็นตัวลูกรักของผมเลยแหละ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยผมเล่น Meerkat เยอะมาก ผมเนี่ยเริ่มเล่น Meerkat น้อยลงก็ตอนที่ Blade เข้านี่แหละ ซึ่งคุณผู้ชมที่เล่นตอนนั้นเนี่ยจำได้กันปะ ตอนที่ Blade เข้ามาใหม่ๆอ่ะ Blade มันโกงมากแบบโคตรโกงเลยนะ มันเป็นตัวที่ไม่สมดุลเลยล่ะ ก็คือใครๆก็เล่น Blade กันนะ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยทำคลิปนี้สมัยนั้นนะ Blade อยู่ tier S S S บวกบวกแน่นอน คือมันโกงจริงๆนะ แต่ว่าก็โดน nerf รัวมาก ทั้ง nerf Blade แล้วก็ buff ตัวละครอื่นให้มันเก่งขึ้น เลยทำให้ Blade ยิ่งอ่อนลง แต่ว่าตอนนี้เนี่ย Blade ก็ยังค่อนข้างเก่งอยู่นะ ผมจะไม่ spoil Blade ในคลิปนี้แล้วกัน โอเค กลับมาที่ตัว Meerkat นะ skill ของ Meerkat เนี่ยคือการพุ่งไปข้างหน้านะ ซึ่งถ้าเกิดว่าพุ่งผ่านศัตรูเนี่ยก็จะทำ damage ได้ หนึ่งร้อยสามสิบ ก็ผมจะไม่พูดยาวแล้วกันนะ เพราะว่า skill เนี่ยมันก็คล้ายกับ Ghost นะ ใช้ในการเคลื่อนที่ ก็เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะ เหมือนกับคลิป part หนึ่ง skill ใช้ในการเคลื่อนที่เหมือน Ghost แต่ว่ารูปแบบไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง skill ใช้เคลื่อนที่เหมือน Ghost แต่แค่รูปแบบการเคลื่อนที่ไม่เหมือนกัน Ghost ก็จะ warp ไปตรงนั้นเลย ส่วน Meerkat เนี่ยจะพุ่งไปข้างหน้า ส่วน damage ของ skill Meerkat เนี่ยหวังพึ่งอะไรไม่ค่อยได้มาก เพราะว่านานๆทีเนี่ยถึงจะข่วนโดนนะ Meerkat เพราะว่าวงที่ทำ damage skill เนี่ยแคบมากนะ โอกาสใช้โดนน้อย แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้เล็งแม่นๆเนี่ย มันโดนก็ทำ damage ได้ ร้อยสามสิบ ซึ่งถือว่าเยอะมากนะ ตัวละครเกือบทุกตัวส่วนมากของเกมนี้เนี่ยโดนไปก็ครึ่งหลอดแล้ว ยิ่งถ้าเป็นตัวบางๆเนี่ยโดนไปเลือดเหลือแค่ สามสิบสี่สิบ อย่างเงี้ยโดนพกทีเดียวแตก แต่ผมรู้สึกว่า skill มันก็ไม่ได้ special อะไรมากมายแล้ว ใช้ขโมยนมเก่งเหมือนกัน เหมือนกับ Ghost ผมตอนนี้เนี่ยคิดหนักอยู่เหมือนกันว่า Meowcat เนี่ยจะอยู่ A หรือว่า B ดี คือ A ลบไม่ก็ B บวกแน่นอนนะ ผมรู้สึกว่า skill ของ Meowcat เนี่ยดีกว่า Ghost นิดหน่อยนะ skill มันไปทันทีอ่ะ แล้วก็ไม่ต้องเล็งอะไรเท่าไหร่ แค่หันหน้าไปทางที่ต้องการพุ่ง แต่ Ghost นี่คือต้องเสียเวลาแบบว่าเล็งนิดนึงว่าจะ warp ไปตรงไหน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ warp ไปยังจุดที่เราต้องการตรงนั้นเลยอะ Ghost มันก็จะทำได้ดีกว่า เพราะว่า Meowcat มันก็ไต่ขึ้นด้านบนไม่ได้อะไรประมาณนั้น ก็ข้อดีข้อเสียแลกกันไปอะแต่ผมว่า Meowcat ดีกว่านิดหน่อย skill ของ Meowcat มันยังทำ damage ได้ในบางครั้ง ดังนั้นเนี่ย ผมว่า Meowcat เนี่ย A ลบมันจะสูงเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าผมว่า skill มันก็ไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้น ผมว่า Meowcat อยู่ B บวกดีกว่านะ คือเป็นลูกรักของผมก็จริงแหละ แต่ว่าผมเนี่ยก็ต้องจัดอันดับตามความเก่งจริงๆของมันนะ ผมว่า Meowcat เนี่ยควรที่จะอยู่ B บวก แต่อาจจะอยู่ A ลบก็ได้นะ อืม ความคิดเห็นของผมแหละ ไม่ได้ต่างกันมากหรอก B บวกกับ A ลบ ตัวต่อมาคือไอรอน ไอรอนเนี่ย ใน patch ของประมาณ หกเจ็ด เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมจะไม่ได้ว่ามันของวันไหนนะ ไอรอนเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะ ซึ่งถ้าผมทำคลิปตอนนั้นเนี่ยจะอยู่ Tier S แน่นอน ไอรอนเนี่ยมันเริ่มต้นจากการที่ skill ของมันเนี่ยไม่ค่อยเจ๋งมากแต่ก็ดีอยู่ แล้วมันก็ถูกปรับขึ้นมาให้ skill ของมันเนี่ยการ damage จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหลือแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่แต่นะจาก สาม วิกลายเป็น หก วิ นานขึ้น สอง เท่า แล้วแถมระหว่างใช้ skill เนี่ยกระโดดได้ด้วย ซึ่งมันก็ทำให้ไอรอนเนี่ยขี้โกงมากๆนะ ระหว่างกด skill เนี่ยคือได้กัน damage มาฟรีๆนะ ไม่ได้แบบเหมือนสมัยแรกๆก็คือว่ากด skill จะโดดไม่ได้ ซึ่งยุคนั้นมันโกงมาก แต่มันก็ถูกปรับให้กลับมาเป็นสภาพเดิมก็คือระหว่างใช้ skill กระโดดไม่ได้ แล้วแถมผม ผมรู้สึกว่าตอนที่ผมเล่นเนี่ย ผมรู้สึกว่าไอรอนเนี่ยมันอึดน้อยลงนะ คือตอนกด skill อะสมัยก่อนโดนปืนกลยิงรัวๆเนี่ยก็ damage โดนแค่นิดเดียว แต่สมัยนี้ผมรู้สึกว่ามันโดนเยอะขึ้นนะ ถ้าเกิดว่าให้ผมเดานะ เขาน่าจะ nerf กัน damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ หกสิบ หรือไม่ก็ เจ็ดสิบ อันนี้ผมแค่เดานะ จากการสังเกตของผมไม่รู้ตัวเลขจริงๆ แต่ว่าผมว่ามันน่าจะกัน damage เหลือแค่สัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเกิดว่าเทียบกับ patch ก่อนที่มันจะโดน nerf ครั้งนี้เนี่ย ไอรอนเนี่ยอ่อนลงเยอะมากเลยนะ มันเนี่ยไม่เก่งพอที่จะอยู่ Tier S แล้วล่ะ ผม spoil เลยแล้วกันนะ การที่กัน damage ลดลงแล้วก็การที่ใช้ skill ไปกระโดดไปไม่ได้เนี่ย มันถือว่าเป็นความบาดเจ็บที่ใหญ่มากเลยนะสำหรับตัวแอรอน ส่วนค่า stat ของแอรอนเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้แอรอนเนี่ยก่อนโกงมากนะ skill ดีและยังค่า stat ดีอีก ถ้าเกิดว่าลองสังเกตดีๆแล้วเนี่ย stat ของแอรอนเนี่ยพอเทียบกับเดสเปราโดแล้วเนี่ย stat ของแอรอนเนี่ยดีกว่าทุกด้านครับผม ไม่ว่าจะเป็นเกราะที่มากกว่า จะเป็นเคว้งระเบิดไกลกว่า กระโดดสูงกว่า แล้วก็วิ่งเร็วกว่า เออ ก็เลยถือว่า stat เนี่ยดีกว่าเดสเปราโดมากนะ ไม่มีอย่างไหนน้อยกว่าเดสเปราโดเลย ผมตัดสินใจแล้ว ผมจะให้แอรอนเนี่ยอยู่ tier A นะ น่าจะต้องเป็น A ลบแหละผมว่า ถึงแม้ว่ามันเนี่ยจะโดน nerf มาหนักมากนะ แต่ว่าผมว่าถึงอย่างนั้นมันก็ยังเก่งกว่าตัวใน tier B อ่ะ ผมว่ามันก็ยังเก่งกว่า Bomber ยังเก่งกว่า Ghost อยู่ Meerkat ก็อาจจะเก่งกว่านิดหน่อย ผมก็เลยให้มันอยู่ A ลบ ผมว่า A ลบนี่แหละเหมาะกับ Bomber นะ แต่ว่าผมว่าหลังจากที่โดน nerf มาแล้วเนี่ยมันเก่งไม่เท่า Recon เก่งไม่เท่า Assault นะ ตัวต่อมาคือคาร็อก อืม ผมว่าผมบอกเลยแล้วกัน เพราะว่าถ้าบอกแล้วจะได้อธิบายความสามารถของมันได้ง่ายขึ้น ผมว่าคาร็อกเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดในเกมนะตอนนี้ อย่างแรกเลยคือผมว่า skill ของคาร็อกเนี่ยเป็น skill ที่ปั่นป่วนที่สุดในเกมละ คือป้อมกบของมันเนี่ยมันเกรียนมากเลยนะ เกรียนในทุกทางที่เป็นไปได้อะ คือผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าผมเนี่ยจะอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจได้หรือเปล่า เว้นแต่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะเข้าใจด้วยตัวเองว่าคาร็อกเนี่ยมันโกงยังไง ซึ่งป้อมกบเนี่ยมันยิง damage ครั้งละเก้าบางคนอาจจะคิดว่าเก้ามันก็น้อยจะตาย ปืนกลยิงต้อง สามสิบสี่สิบ เนี่ย อันนี้แค่เก้า แต่ว่าป้อมกบเนี่ยมันยิงโดนประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ damage โดยรวมของมันเนี่ยมันเลยออกมาค่อนข้างเยอะเลยนะ อย่างเช่นโดนยิงสักห้าครั้งอย่างเงี้ยแป๊บเดียวก็ได้ห้าครั้งไงก็สี่สิบห้า สิบครั้งก็เก้าสิบ เก้าสิบนี่คือตัวบางๆอย่างเช่นเลือด หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะก็โดนไปครึ่งหลอดแล้ว ตัวถึกๆก็เลือดหายไปหนึ่งในสามอ่ะ ซึ่งป้อมกบเนี่ยมันถึกมากเลยนะ คือต้องเป็นปืนกลเนี่ยถึงจะยิงแตกได้ง่ายๆ ถ้าเกิดว่าเป็น sniper เนี่ยต้องยิงนานมากกว่ามันจะแตก แล้วก็ลูกซองเนี่ยก็ต้องใช้เวลานานเหมือนกัน แล้วลูกซองเนี่ยระหว่างที่กำลังยิงป้อมกบเนี่ยแล้วก็โดนป้อมกบสวนยิงมาเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดว่าคนเล่นกบเนี่ยชำนาญอยู่แล้วหาที่ตั้งป้อมดีๆนะ คือมันจะน่ารำคาญมาก คือมันสามารถใช้โซนจุดจุดหนึ่งได้เลยอ่ะ อย่างเช่นแบบวางหลบอยู่หน่อยอ่ะ ให้เขายิงไม่โดนอ่ะ ให้เขาแบบต้องเข้ามาโดนป้อมกบยิงอ่ะถึงจะยิงได้อะไรประมาณนั้น แต่ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นก็ได้ วางซึ่งซึ่งหน้าก็ได้ แล้วเราเนี่ย ก็ดักตำแหน่งที่เขาเนี่ยจะต้องไปปืนกลมายิงป้อมกบเรา แล้วก็ดักฆ่าเขาตำแหน่งนั้นได้ แล้วก็ใน map ขโมยนมเนี่ยคาร์ล็อกก็เป็นตัวละครที่กันนมได้เก่งที่สุดนะ ผมเนี่ยยังไปไม่ถึงตัวครีมมี่นะ แต่เดี๋ยวผมจะไป อธิบายอีกทีนึงในตัวครีมมี่ว่าทำไมครีมมี่เนี่ยมันไม่ใช่ตัวกันนมที่ดีเลย ยังไงก็กันนมสู้กบไม่ได้แน่นอน มันทำให้คนที่ต้องมาขโมยนมเนี่ย ขโมยลำบากขึ้นมากเลยนะ ต้องทั้งมาขโมยนม แล้วก็ยังจะต้องมาระแวงทีมเราที่กันนมอยู่ แล้วก็ยังจะต้องมาโดนป้อมกบยิงอีก สมมุติว่าเราเนี่ยไม่ยิงป้อมกบตอนขโมยนม กว่าจะเดินไปถึงนมแล้วก็เดินกลับมาเนี่ยก็โดนยิงไปสักสิบกว่านัด เสียเลือดไปประมาณร้อยกว่า เท่ากับว่าเลือดเราเนี่ยจะน้อยลงร้อยกว่าตอนที่ไปขโมยนมตอนที่เขามีป้อมกบ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะยิงทิ้งเองเนี่ยเราก็ต้องเสียเวลามากเลยนะ เพราะว่าป้อมกบก็ถึกพอควร ระหว่างนี้อาจจะโดนศัตรูเนี่ยยิงได้ damage ฟรี หรือไม่ก็ทำให้ไหวตัวทัน ถ้าเกิดว่าจะให้เพื่อนร่วมทีมยิงนะ เพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็ต้องมาเสียเวลายิงอีกแทนที่จะยิงศัตรูเพื่อช่วยเรา ยิงศัตรูที่เป็นคนจริงๆอ่ะ และนี่เนี่ยก็ยังไม่รวมกับมันที่สามารถแก้ทาง Invisible ได้ Invisible ที่ไปอยู่ Tier B เนี่ยผมว่าคาร์ล็อกคือสาเหตุหลักเลยนะ ป้อมกบอยู่ตรงไหน Invisible ระหว่างล่องหนไม่สามารถเข้าไปตรงนั้นได้เลย เพราะว่าจะโดนยิงแล้วก็หลุดออกจากการล่องหนทันที คือข้อเสียของ skill นี้เนี่ยก็มีแค่ cooldown ที่นาน แต่ว่า cooldown เนี่ยมันไม่ได้ส่งผลกับ skill เท่าไหร่เลย มันก็แค่ทำให้เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนที่ป้อมกบได้เร็วขึ้น ซึ่งมันแทบไม่ส่งผลเลยนะความจริงอ่ะ มันก็จะแค่ว่าถ้าเกิดว่าป้อมกบพังไปแล้วเนี่ย จะสร้างใหม่เนี่ยก็ต้องรอ ยี่สิบ วิ ซึ่งไอ้ ยี่สิบ วิเนี่ยย้ำว่านับจากตอนที่สร้างนะไม่ใช่ตอนที่ถูกทำลาย ซึ่งส่วนมากเนี่ยป้อมกบเนี่ยมันก็จะอยู่ได้ค่อนข้างนานอยู่แล้ว ผมก็อธิบายไปตอนแรกเลยนะจะไม่อธิบายซ้ำ ส่วนค่า stat ของกบเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะ แต่ไม่ได้ถึงกับดีมากๆขนาดนั้น เลือดเนี่ยก็มีพอตัวจากเกราะที่เยอะ ส่วนค่า stat ที่มีน้อยที่สุดเนี่ยก็คือค่า stat ที่ไม่สำคัญนั่นก็คือการปาระเบิด ส่วนความเร็วในการเคลื่อนที่ก็ใช้ได้กระโดดสูงด้วย แล้วก็เป็นตัวที่เกราะโหลดเร็วที่สุดในเกมด้วยนะ เกราะโหลดเร็วเนี่ยก็ถือว่าดีนะผมว่า โอเค ผมว่าผมพูดมาพอแล้ว คาร์ล็อกอยู่ tier S แบบแน่นอน stat ก็ค่อนข้างดี skill ก็ดีมากๆนะ จุดมันเนี่ยน้อยมาก ซึ่งมันก็มีข้อเสียแค่ cooldown skill นาน แต่มันก็ดันเป็นตัวละครที่ cooldown skill เนี่ยไม่ได้ส่งผลต่อ skill มากเท่าไหร่ ต่อมาคือตัวสุดท้ายของคลิป part สองเลยนะ นั่นก็คือ V เล็ก ผมจะไม่อธิบาย skill นานมากแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นมาตรฐานแล้วก็เข้าใจง่ายนะ skill ของมันคือจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้กับเพื่อนทั้งทีมนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา หกจุดห้า วินาที คือระหว่างที่ V เล็กกด skill เนี่ยมันทำให้เพื่อนร่วมทีมทั้งทีมเนี่ย ได้เปรียบศัตรูในการต่อสู้มากขึ้นนะ คือมันก็อธิบายยากอยู่นะ คือการที่เราวิ่งเร็วมันทำให้เราแบบได้เปรียบมากๆนะ เพราะว่าสิ่งที่ทำให้เข้าใจมากที่สุดนั่นก็คือเรามีทางเลือกให้เลือกหลายทาง หนึ่งเลยคือถ้าเราเนี่ยสู้ไม่ได้อย่างเช่นโดนสองหนึ่งอยู่หรือไม่ก็เลือดน้อยกว่า เราสามารถถอยออกมาได้โดยที่เขาเนี่ยไล่ตามไม่ทัน แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยกำลังได้เปรียบเขาเนี่ยแต่เขาจะหนีเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยวิ่งตามศัตรูได้ทัน นั่นคือข้อดีของการที่มีความเร็วเคลื่อนที่สูงกว่าศัตรูนะ แล้วก็อีกหนึ่งจุดเด่นที่เห็นได้ชัดมากๆก็คือ มันเป็นตัวที่พาเพื่อนเนี่ยขโมยนม หรือไม่ก็เป็นตัวขโมยนมเองได้ดีมากๆนะ เรื่องนี้เนี่ยก็คงไม่ต้องอธิบายยาวมากนะสำหรับการขโมยนม มีข้อเสียแค่ว่า cooldown skill ที่นานมากของมันนั่นก็คือ ยี่สิบสอง นาที แต่ผมว่านะ เกมมันก็ทำให้ skill เนี่ยมา cooldown เร็วไม่ได้หรอกตัวนี้ สมมุติถ้ามัน cooldown สัก สิบสี่ วิเป็นไง เพื่อนทั้งทีมเนี่ยรวมถึงตัวเองด้วยจะวิ่งเร็วทุก หกจุดห้า วินาที แล้วก็จะมีเวลาอีก เจ็ดจุดห้า วินาทีที่จะวิ่งช้า ถ้าเกิดว่า cooldown น้อยขนาดนั้นนะ ซึ่งมันขี้โกงเกินไป ถ้ามา cooldown เร็วเนี่ยก็จะไม่ได้ เขาก็เลยต้องทำให้มัน ยี่สิบสอง วิแบบนี้แหละ ส่วนค่า stat เนี่ยถือว่ากลางๆนะ V เล็ก เลือดเนี่ยถือว่ากลางๆค่อนไปด้านน้อย การปาระเบิดถือว่าใช้ได้ กระโดดเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงและวิ่งเนี่ยเร็วมากนะ สามสิบหก เลย เป็นอันดับสองของเกมนี้เลยนะ ผมว่า V เล็กเนี่ยควรที่อยู่ tier A นะ skill ของมันเนี่ยเป็นมาตรฐานแล้วก็ดีมากๆนะ การเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่แบบนี้ทั้งทีมอะ ผมรู้สึกว่ามันเก่งสู้ Assault ได้อยู่ พอๆกับ Recon ได้อยู่ แต่ว่าไม่ถึงระดับหมอแล้วก็คาล็อกแน่นอน ซึ่งถ้าเกิดว่า V เล็กเนี่ย cooldown skill สัก สิบสามสิบสี่ วิอะ และมันจะทำให้เหตุการณ์ที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยเกิดขึ้นนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมว่า V เล็กน่าจะอยู่ tier S ได้นะ ถ้า cooldown skill สัก สิบสามสิบสี่ วิ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยผมว่า tier A นี่แหละเหมาะเลย ไม่บวกไม่ลบ กลางๆตรง tier A นี่แหละ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ คลิปนี้เนี่ยใช้เวลาในการทำค่อนข้างนานนะ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมที่จะกด Subscribe เพื่อติดตามรอดู part สามได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ Khananon Gamer ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม